ช่วงปลายปีนี้ใครอยากได้ EV ดีๆ ไว้ใช้สักคัน ต้องจดชื่อของ ORA Good Cat เอาไว้อยู่ใน list เลยนะครับ แต่ก็ไปลองขับสัมผัสนั่งเปรียบเทียบข้อมูลสเปคอะไรต่างๆ ไปเจอรถตัวเป็นๆก่อน แล้วถ้าวันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ผมทำรีวิวจุดเด่นของเจ้าแมวเหมียวพลังงานไฟฟ้าคันนี้เอาไว้ให้แล้วครับ ที่ผมบอกว่า EV Ora Good Cat ตอนนี้น่าสนใจมาก ๆ เรื่องของความคุ้มค่าเรื่องราคาครับ ถ้าเทียบกับการนำเข้าจากจีนมาเปิดตัวครั้งแรกช่วงประมาณ 3 ปีก่อนเนี่ย ตอนนี้ราคาลดลงมาพอสมควรเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศแล้ว โรงงานอยู่ที่จังหวัดระยองนี่เองครับที่ปลวกแดง แล้วการเป็นรุ่นประกอบในประเทศเนี่ยทำราคาลดลงมา ตอนนี้ Ora Good Cat แบ่งการขายเป็น 3 รุ่นย่อย ก็คือรุ่น Ultra รุ่น Pro แล้วก็ตัว Ora Good Cat GT นะครับ ตัว Ora Good Cat GT เนี่ยลดราคาลงมาสูงสุด 240,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนรุ่น Pro รุ่น Ultra เนี่ยลดลงมา 170,000 บาท จากเดิมนะครับ รุ่น Pro ราคา 799,000 บาท ตอนนี้เหลือ 629,000 บาท แล้วรุ่นท็อป Ultra จากเดิมราคา 899,000 บาท ตอนนี้เหลือ 729,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาที่ถูกลงมาคุ้มค่าน่าใช้มากขึ้นไม่พอนะครับ เรื่องของฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปด้วย ทุกวันนี้ Ora Good Cat ไม่มีแบ่งเป็นรุ่น 400 500 แล้วนะครับ แบตเล็กแบตใหญ่ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่สเปคเดียวกันหมด เป็นแบตเตอรี่ที่ประกอบในเมืองไทยนะครับ โรงงานสโวก็อยู่ในเครือของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ เขา แล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบ LFP ลิเธียมไอออนฟอสเฟตครับ ความจุ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 480 กิโลเมตร ก็เป็นแบตสเปคเดียวนะครับ อยู่ในทั้งรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra วิ่งได้ระยะทางเท่ากัน แต่มีฟังก์ชันแตกต่างกันนิดหน่อย รุ่นประกอบในประเทศเนี่ยหลายค่ายยืนยันตรงกันนะครับว่าต้นทุนช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกกว่าการนำเข้ามาจากจีน แต่ก็เป็นกฎเป็นเงื่อนไขที่ทำไว้กับภาครัฐนะครับที่ต้องผลิตคืนจากการนำเข้ามาก่อนหน้านี้ภายใต้โครงการ EV 3.0 แต่ไม่เป็นไรครับ นั่นเป็นเรื่องบริหารจัดการของบริษัทเขา แต่เราได้รถราคาคุ้มค่าได้สเปคดีขึ้นก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ จุดเด่นประเด็นใหญ่ของ EV ก็คือชุดแพ็คแบตเตอรี่ใช่ไหมครับลิเธียมไอออนที่วางอยู่ใต้พื้นห้องโดยสาร ปรับความจุลงมาเป็น 57.7 กิโลวัตต์อาวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน LFP ของ Ora Good Cat เนี่ยครับก็ผ่านมาตรฐานการปกป้องความปลอดภัย IP67 ครับสามารถป้องกันน้ำการกัดกร่อนการชนนะครับการเกิดไฟไหม้แล้วก็การกระแทกต่างๆได้ ก็เมื่อเกิดการกระแทกการชนเนี่ยครับระบบไฟฟ้าจะตัดการทำงานภายใน 0.1 วินาทีถือว่ารวดเร็วมากๆ ขณะเดียวกันที่ชาร์จครับการรองรับ DC AC เนี่ยก็ขยับสเปคขึ้นด้วยครับเดิมเนี่ยรองรับการชาร์จ DC ได้ 60 กิโลวัตต์แต่พอเป็นรุ่นใหม่ประกอบในประเทศ ขยับมาเป็นรองรับการชาร์จได้ 70 กิโลวัตต์นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจอที่ชาร์จสาธารณะพลังงานแรงๆเนี่ยก็สามารถเข้าคันนี้ได้เต็มๆเลยในกรณีชาร์จไฟกระแสตรงนะครับส่วนตัว AC กระแสสลับเนี่ยยังรองรับเท่าเดิมที่ 6.6 กิโลวัตต์ก็ชาร์จไฟบ้านสบายๆครับ แล้ววันนี้รุ่นที่เรานำมาทดสอบก็คือรุ่นท็อป Ultra นะครับ ราคา 729,000 บาท และดูสีสันนะครับ วันนี้ได้สี two-tone สีเบจตัดกับสีน้ำตาลนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยเป็นสไตล์คลาสสิกเลย สไตล์เรโทรเลย ใครชอบชอบเลยนะครับ ไฟหน้าดวงกลมมี Daytime Running Light ไฟเลี้ยวอะไรก็รวมอยู่ในกรอบนี้นะครับ ไฟใหญ่ควบคุมลำแสงด้วย projector lens ปรับระดับความสูงความต่ำได้นะครับนี่แล้วคันนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะครับ เรื่องของมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยเห็นชัดดีทีเดียวด้วยความละเอียดของกล้องด้วยความละเอียดของจอนะ ตัว ORA Good Cat ตัว Top Ultra นะครับยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะ
ที่จอดรถ โปรดเหยียบเบรก
เจอแล้วครับ แล้วไงต่อครับ
โปรดปล่อยพวงมาลัย เลือกเข้าจอดในคลิกเดียว
เขาก็สั่งงานเราหมดนะ
โปรดปล่อยเบรก เริ่มจอดรถ ระวังสภาพแวดล้อมโดยรอบ
นี่ผม
ขณะจอดรถอัตโนมัติ โปรดระวังสภาพแวดล้อมโดยรอบและพร้อมที่
โอ้ยเลือกทางซ้ายให้ด้วยครับ เรียบร้อยครับไม่ได้หมายถึงชนนะจอดเรียบร้อยครับไม่รวมระบบความปลอดภัยอัจฉริยะหรือว่า ADAS นะครับที่จะมีกล้องหน้ารถมีเรดาร์เซ็นเซอร์คอยตรวจจับสภาพการต่างๆเนี่ยหรือเป็น Autonomous Drive Level 2 พัทก็ได้นะฮะช่วยเตือนช่วยเบรกฉุกเฉินอะไรต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนต่างๆเหล่านี้ครับเป็นระบบความปลอดภัยที่รถยุคใหม่ต้องมีดิสเบรก4ล้อเป็นมาตรฐานนะครับล้อลอยขนาด 18 นิ้วประกบยาง 215 50 R18 นะมาดูด้านท้ายครับนี่รถสไตล์แฮชแบ็กนะไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายนะครับแต่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดออกมา โอ้ชอบสีสันจริงๆนะครับนี่ ผมพับเบาะนั่งแถว 2 ลงไปแล้วนะครับเพิ่มความจุสัมภาระได้เป็น 858 ลิตรใส่ของยาวๆลึกๆเนี่ยดันเข้าไปได้เลยนะครับแต่นี่กล่องอะไรทุกคนมาดูครับมาดูซิว่าเขาให้อะไรมาด้วยนะครับ ชุดชาร์จ V2L หรือว่า Vehicle to Load นะครับรถเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานเป็นตัวจ่ายไฟไปให้อุปกรณ์ภายนอกได้ก็ปล่อยพละกำลังได้ถึง 3,300 วัตต์เลยทีเดียวนะครับก็เป็นหัวชาร์จแบบนี้ครับไปเสียบกับตัว AC ข้างหน้าแล้วก็จ่ายไฟออกมาเป็นปลั๊ก3ตาแบบนี้ก็ใครชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะชาร์จลำโพงฟังเพลงเตาไฟฟ้านะครับไมโครเวฟก็ยังได้เลยครับปล่อยพลังขนาดนี้แล้วก็กินพลังงานนิดเดียวครับสำหรับระบบ V2L ที่มีอยู่ใน ORA Good Cat ครับ Hi ORA
ฉันฟังอยู่
เปิดม่านบังแดด
ได้ค่ะกำลังเปิด
นี่ ว้าวนี่ครับ รถยุคใหม่ต้องสื่อสารกับคนได้นะ ชัดแจ๋วเป็นภาษาไทยด้วยนะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงต้องมีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักอย่างหนึ่ง Hi ORA
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดความเร็วพัดลมสูงสุด
ตกลงค่ะ ฉันเพิ่มให้สูง
โอ้โห นี่มาระดับ 7 เลยนะครับ โอ้อันนี้มาฟูฟ้าน่าจะได้ยินเสียงกันนะ เดี๋ยวลดก่อนลดก่อนนะก็ทำผ่านหน้าจอ 10.25 นิ้วตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะ ก่อนเนี่ยครับยุคใหม่สมัยนี้สื่อสารกันระหว่างรถกับคนนะครับ การเป็นรุ่นประกอบในประเทศของ ORA Good Cat ที่เปิดตัวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ยังเพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามานะเอาอย่างง่ายๆเลยครับ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยออกแบบใหม่ แล้วก็ย้าย Wireless Charge มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัว Wireless Charge เนี่ยกำลังแรงขึ้นด้วยครับ จากเดิม 10 วัตต์นะ ตัวนี้ชาร์จได้เพิ่มเป็น 50 วัตต์ก็รวดเร็วมากขึ้น และอย่างที่บอกคอนโซลกลางเนี่ยออกแบบใหม่นะครับทำให้ปุ่มเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold เนี่ยต้องมาทำผ่านหน้าจอเท่านั้น มากดเลือกสั่งงานผ่านหน้าจอเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับเกียร์นะครับ จากเดิมเป็นหมุนหมุน PRND ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเป็นรุ่นใหม่ก็มาเป็นเกียร์มือนะครับ บังคับควบคุมอยู่ที่มือขวานี้ แล้วอีกฟังก์ชันที่ผมชอบมาก ๆ เลยครับ เรื่องของการปรับระดับของพวงมาลัย รุ่นใหม่เนี่ยสามารถยกขึ้นยกลง แล้วก็ดันออกดันเข้าหาตัวได้ ก็เหมาะกับคนตัวสูง ๆ ตัวใหญ่ ๆ นะครับ ปรับสรีระระยะแขนเนี่ยให้มันเหมาะกับการนั่งกับการขับขี่นะครับ ระยะขาอะไรต่างๆเนี่ยแค่เรื่องพวงมาลัยแค่นี้ก็สำคัญนะครับ ส่วนเบาะนั่งเนี่ยฝั่งคนขับปรับระดับด้วยไฟฟ้า แล้วก็มีระบบนวดด้วยนะในรุ่นโปรที่ให้มา แต่ถ้าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยยังเป็นแบบมือโยกอยู่นะฮะแล้วอีกหนึ่งจุดเด่นที่เป็นจุดขายก็คือการตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับคันนี้ภายในสีเบจสลับกับสีน้ำตาล ก็สอดคล้องกันไปกับสีตัวถังภายนอก แต่ดูชิ้นงานการประกอบทุกคนดูวัสดุนะครับ แม้จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ แต่ก็สัมผัสนุ่มนวลดีทีเดียว การเดินด้ายลายตะเข็บอะไรต่างๆเนี่ยเนียบเนียนใช้ได้เลย วัสดุแบบนุ่มเนี่ยนะสีเบจตัดกับสีน้ำตาลนะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ดูคลาสสิกไปหมดเลยนะนี่ นอกจาก Wireless Charge ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีที่ชาร์จ USB A USB-C ให้อีก 2 จุด ไม่รวมข้างหลังที่มี USB A อีก 1 จุดนะครับ แล้วก็ของใหม่อีกอย่างหนึ่งไม่สังเกตไม่รู้เลยนะ อันนี้น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านครับ กระจกแต่งหน้าโอ้นี่มีรูปหัวน้องแมวด้วยนะฮะ นี่กระจกแต่งหน้าไฟส่องสว่างเป็นสีขาวนวลนะครับ จากเดิมมันจะเป็นสีส้มๆใช่ไหมอันนี้เป็นสีขาวนวลแล้วครับ ได้หล่อได้สวยทุกคนไม่พอคนขับไม่พอ ให้ฝั่งคนนั่งด้านข้างมาด้วย ภรรยาไม่ต้องถกเถียงกันเลยครับ ถ้าสามีเป็นผู้ขับตำแหน่งผู้โดยสารด้านหน้าเขาก็ให้มาแบบเดียวกันครับ กระจกแต่งหน้าแล้วก็มีไฟสีขาวโอ้โหร้ายกาจร้ายกาจ แล้วก็ไล่มาบนเพดานนะครับ นอกจากหลังคาซันรูฟเปิดได้เลื่อนได้นะครับ นี่ก็เพิ่มความสว่างภายในห้องโดยสาร ถ้าไม่ชอบก็ปิดม่านปิดเฉดไป สั่งงานด้วยเสียงก็ได้ สั่งงานด้วยมือเราเองก็ได้นะครับเนี่ยกดทีเดียวดีๆนะฮะไฟส่องสว่าง ที่เก็บแว่นนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็ดูนวลเนียนสะอาดตาจริงๆผมว่าใครดูภายนอกแล้วเนี่ยก็จะมาตกหลุมรักภายในเนี่ยแหละครับแต่ในส่วนของสมรรถนะจะแจ่มแจ๋วขนาดไหนเดี๋ยวเราไปทดลองขับพร้อมกันครับสำหรับ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศแต่นี่นะเราขึ้นมานั่งนะครับไม่มีปุ่มสตาร์ทดับระบบขับเคลื่อนนะครับขึ้นมากุญแจอยู่ที่รถนะแค่รัดเข็มขัดครับ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ เดินหน้าออกไปได้เลยไป มาลองขับ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับย้ำอีกทีต่างจากเวอร์ชั่นที่นำเข้าจากจีนนะครับไม่มีรุ่น 400 500 แล้วใช้ชุดแพ็คแบตเตอรี่ LFP เหมือนกันทั้งหมดนะครับความจุ 57.7 กิโลวัตต์อาวครับชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับรุ่น Pro กับรุ่น Ultra เนี่ยต่างกันแค่เรื่องฟังก์ชันบางอย่างระบบช่วยจอดระบบความปลอดภัยอัจฉริยะบางตัวนะครับแต่ระยะทางการวิ่งทำได้เท่ากันนะครับแล้วก็ถ้าดูจากระยะทางการวิ่งจริงๆจากรถที่คำนวณให้นะครับตอนนี้เราใช้ไฟไปครับ รถนะครับเหลือพลังงานในแบตเตอรี่ 79% แจ้งว่าระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย386 กิโลเมตรเนี่ยแล้วก็จากตัวเลขนะครับที่เขาคำนวณมาการใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรก็ลอง convert ดูนะไปหารจากตัวความจุแบตเตอรี่ 57.7 กิโลวัตต์อาวเนี่ยเท่ากับระยะทางที่วิ่งได้จริงก็น่าจะอยู่เกือบๆ 400 กิโลเมตรจากการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งครับแน่นอนว่าระยะทางที่วิ่งได้ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยลักษณะการขับขี่ของแต่ละคนเร็วมากแรงมากนะรวมถึงอุณหภูมิภายนอกนะรถติดหรือไม่อะไรยังไงนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่สำหรับ ORA Good Cat ใหม่นะครับโหมดการขับขี่เพิ่มเข้ามามีโหมด Eco Plus เพิ่มเข้ามานะครับโหมดการขับขี่เนี่ยเลือกได้นะครับปกติประหยัดสปอร์ตอัตโนมัติแต่ Eco Plus เนี่ยเป็นโหมดใหม่จะบริหารจัดการพลังงานให้ประหยัดแบตเตอรี่สุดๆเลยครับซึ่งก็จะไปควบคุมระบบแอร์ด้วยนะลดความฉ่ำเย็นลงมาหวังให้ได้ระยะทางวิ่งได้ไกลที่สุดนะครับส่วนโหมดอื่นๆโหมดปกติก็ขับสบายดีนะครับแต่มันก็มีฟังก์ชันแยกย่อยไปตามความต้องการได้นะครับอย่างเช่นระบบเบรก Regenerative นะ เราไปเลือกได้ว่าจะเอาหน่วงมากหน่วงน้อยนะครับอันนี้ระดับต่ำใช่ไหม ลองดูครับระดับสูง จะหน่วงขนาดไหน ยกเท้าออกจากแป้นคันเร่งโอ้โห ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วถ้าเราขับความเร็วสูงเนี่ยหน่วงทีเนี่ยเหมือนก็จะเบรกเลยนะครับ แต่ถ้าขับความเร็วช้าๆแบบเนี้ย การหน่วงมันก็ไม่ถึงกับน่ารำคาญมากนะเช่นเดียวกับน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับออกมาแยกย่อยเลือกฟังก์ชันตรงการตั้งค่าได้นะจะเอาแบบเบาสบายสปอร์ต อันนี้เราลองเลือกแบบสปอร์ตดู ก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึง ความแม่นยำก็จะดูกระชับมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครเข้าหาที่จอดหาช่องจอด หรือขับช้าๆในซอยแคบๆเนี่ย เลือกไปเป็นโหมดเบาก็ได้นะครับ อันนี้ภาษาไทยเขาก็แปลแบบจริงใจเลยครับ เบาสบายสปอร์ตนะ ในส่วนของสมรรถนะนะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยขับสบายๆอยู่แล้วกำลัง 147 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดเนี่ยล็อกไว้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สบายๆ ช่วงล่างเนี่ยออกแนวหนึบแน่นเลยนะครับ ออกแนวสปอร์ตเลย หลายคนที่ชอบรถเกาะถนนดีๆ หนึบๆเนี่ย เกรท วอลล์ มอเตอร์ มาทางนั้นเลย ไม่ได้ยวบย้อยนุ่มโยนเหมือน EV บางรุ่นนะครับนี่เรียกว่าเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยเนี่ยนะครับ จริงๆก็ตัวไม่น้อยนะ ระดับของมันเนี่ยขนาดก็เท่าๆกับ compact car บ้านเรา ภายในก็อย่างที่เห็นนะครับ กว้างขวางนั่งเนี่ยเป็นคนขับไม่อึดอัด นั่งหลังเนี่ยก็สบายๆ เดินทางกันไปได้ 4 คน พร้อมที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ ก็รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นสะดุดตาอยู่แล้ว มีเอกลักษณ์นะครับ ความคลาสสิกความเรโทรภายในก็สอดคล้องกันไป ผมว่าหลายท่านที่ชื่นชอบนะ หรือตกลงปลงใจที่จะเป็นเจ้าของ ORA Good Cat เนี่ยน่าจะชอบตั้งแต่แรกเห็น หรือชอบที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับ แต่ในส่วนของสมรรถนะก็ไม่ขี้เหร่อัตราเร่งดี อัตราบริโภคพลังงานเนี่ยอยู่ในระดับใช้ได้เลยนะครับ น่าสนใจครับ ใครอยากได้ EV ช่วงปลายปีนี้ รอดูโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ด้วย เอาสเปคมาเทียบกัน แล้วที่สำคัญคือมาลองขับแบบนี้ก่อน ลองพาเพื่อนไปนั่ง พาคุณภรรยา พาคุณสามี พาลูกไปนั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวก็อเนกประสงค์ดี หรือถ้าจะขับใช้คนเดียวเป็นหลัก ใช้งานในชีวิตประจำวันก็สะดวกสบายครับสำหรับ ORA Good Cat ใหม่
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ